สวัสดีครับผมช่างชาติครับผม คลิปนี้เรามาดูแนวทางการทำยางพันวงล้อแบบง่ายๆนะครับผม อันดับแรกเราก็จะหายางในเก่าก่อนนะครับ ยางในเก่าเนี่ยที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็จะเอามาตัด ให้เป็นยางให้เป็นเส้นแบบนี้นะครับผม แบบนี้นะครับ แบบนี้ครับผม จากนั้นเราเอาวงล้อมา ทาบนะครับผม เพื่อจะวัดความยาวของยางนะครับผม ขั้นตอนการวัดก็เราเอาปลายยางทาบไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ดึง พอแค่ตึงมือนะครับผมดึงแค่ตึงมือ เราก็จะดึงมาเรื่อยๆครับดึงวนมาอย่างนี้ แล้วก็มาประจบกันตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ความยาวของยางนะ ส่วนที่แล้วเราก็ตัดออกนะครับตัดออก จากนั้นเราก็จะมาเจาะรูนะครับผม วันนี้จะเจาะรูเราจะวัดความยาวจากปลายตัวนี้ให้มาถึงนี้ประมาณข้อมือนึงครับผมความยาว แล้วเราก็จะพับยางลงพับยางแบบนี้นะครับพับไม่ให้มาแบบนี้ ให้เป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็จะมาเจาะรูนะครับผมเราใช้กรรไกร เราดูขอบนี่ครับผมเราจะใช้การตัดตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาจากขอบตัวนี้ขึ้นมาประมาณสัก3 มิลนะครับผม ประมาณ 3-4 มิล เราก็จะตัดลักษณะนี้ครับ ตัดลักษณะนี้ดึงมาอย่างนี้ครับ เราก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ครับยาง แล้วก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับ เราจะได้รูแบบนี้ อีกฝั่งเราก็จะตัด แล้วก็วัดเหมือนเดิมครับผม วัดจาก ปลายยางลงมาอันนี้ประมาณข้อนิ้วมือหนึ่งเหมือนกัน จากนั้นนะเราตัดเข้าไปตรงๆนะครับ ตัดเข้าไปประมาณสัก2 มิลครับเข้าไปประมาณ2 มิล ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วให้เราตัดเฉียงขึ้นไปอย่างนี้ครับผม แล้วดึงเศษออก สองฝั่งเหมือนกันครับ ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ จะเป็นบ่ารับ จากนั้นเราก็จะมาจัดยางอย่าให้มันบิดนะครับอย่าให้ยางบิด ครับผม แล้วเราก็จะเอาปลายฝั่งเนี้ยที่เราบ่าไว้เนี้ย สอดเข้าไปในรูนะครับ สอดเข้าไปในรูนี้ ครับผมครับดู ก็จะออกมาแบบนี้ ให้เราพับปลายฝั่งนี้นะครับผม พับลงมาอย่างนี้ พับแบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาใส่กับยางแล้วใส่กับวงล้อแล้ว รูตรงนี้เราก็จะมาใส่กับรูตรงจุบลมพอดีนะครับ วางไปอย่างนี้นะครับ ตรงจุบลมพอดีนะครับ ลงรูนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปปกติครับ เหมือนกับ ใส่เข้าไป แล้วก็จัด ระเบียบจัดให้เข้าที่เข้าทางครับ ตรงนี้เราก็จะจัดแต่งให้สวยงามครับตรงนี้ ให้เข้าที่เข้าทางเหมือนกัน นะครับ เราก็จะได้ หน้าตาแบบนี้ครับผม สวยงามนะครับ คลิปนี้ถ้าคิดว่าดี ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ครับ